ตัวเลย
สวัสดีครับผมชื่อยอดปังตอนครับ
ค่าย
พอหลักบุญครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
อยู่ขอนแก่น
แม่
มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมเรามั่ง
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วยอดปังตอ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับวัชรพลนะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ยังไม่รู้เลยครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขไว้ดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยใคร
ครับ พอเรายินเลยครับ
เป็นมั่ง
ชนะครับ
ชนะคะแนนเวทกี่กิโลวันนั้น
สี่สองครับ
สี่สองวันนี้เราเวทเท่าไหร่
สี่สี่ครับ
สี่สี่เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยังเป็นไงมั่ง
ช่างแล้วครับ ผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้
เรียบร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
โลหนึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สิบเจ็ดครั้ง
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
มาเชียร์ผมนะครับ
วันนี้เต็มที่นะขอโชคดีนะครับ
ครับ